เริ่มต้นเรื่องดีๆทั่วไทยเรื่องแรกในวันนี้นะคะดีดี้ขอเอาใจสายบุญค่ะพาคุณผู้ชมไปที่วัดโสธรนะคะอยู่ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะล่าสุดนะคะได้เปิดพระอุโบสถหลังใหญ่ค่ะเพื่อให้ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามากราบไหว้สักการะหลวงพ่อโสธรรวมไปถึงพระพุทธรูปบริวารอีก17องค์ที่อยู่ในช่วงบ่มรักนับเป็นภาพที่หาดูได้ยากเลยล่ะค่ะ ช่วงนี้นะคะถ้าสายบุญได้มีโอกาสไปกราบไหว้สักการะหลวงพ่อโสธรนะคะที่วัดโสธรวรารามวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราอะค่ะเราก็จะเห็นองค์หลวงพ่อโสธรและพระพุทธรูปบริวาร17องค์นะเป็นสีดำทั้งหมดค่ะ ซึ่งอยู่ในช่วงบ่มรัก ก่อนจะเข้าสู่ขั้นตอนการปิดทองคำเปลวในอีก1 เดือนข้างหน้า โดยพระราชภาวนาพิธานวิเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามเป็นเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะท่านได้เมตตาให้เผยแพร่ความงามขององค์หลวงพ่อโสธรและพระพุทธรูปปางต่างๆภายในพระอุโบสถเพื่อให้ประชาชนได้เข้ามากราบไหว้ในโครงการอนุรักษ์พระพุทธรูปหลวงพ่อโสธรและพระพุทธรูป17องค์งานบ่มพื้นรักภายหลังการลงรักเงาครั้งสุดท้ายนั่นเองค่ะ ซึ่งงานบ่มรักหมายถึงอะไรคุณผู้ชมมาหาความหมายกันนะคะงานบ่มรักหมายถึงการพักพื้นรักให้พื้นผิวแห้งสนิทโดยใช้เวลา 20-30 วันก็คือช่วงเวลาวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 เป็นต้นไปค่ะซึ่งนับว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ค่ะจึงเข้าสู่ขั้นตอนปิดทองคำเปลวต่อไป ทางวัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะยังได้จัดแสดงนิทรรศการเปิดหน้าประวัติตำนานงานพุทธศิลป์หลวงพ่อโสธรพระพุทธรูปสมัยอยุธยาตอนต้นแบบอู่ทองรุ่นที่2พุทธศตวรรษที่ 20 ช่วงพุทธศักราช 1901 ถึง 2000 ภายในพระอุโบสถให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เข้ามาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ และสำหรับงานนมัสการหลวงพ่อโสธรในปีนี้ค่ะจะจัดขึ้นในวันที่ 5 ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่สายบุญไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ